อันนี้คือมันมีกฎหมายกำหนดถ้าสร้างผิดต้องทุบเลยนะ เคยได้ยินคำว่าระยะร่นของอาคารกันไหม วันนี้เจเรช่างรู้จะพาไปทำความเข้าใจกับคำนี้กัน ระยะร่นก็คือสมมติเรามีพื้นที่อยู่เนี้ยมันมีกฎหมายกำหนดแล้วว่าเราต้องเว้นจากเพื่อนบ้านหรือเว้นจากถนนเข้ามาอย่างละกี่เมตร ความสูงของอาคารเท่าไหร่ต้องเว้นเท่าไหร่คือมีกำหนดเลย ยกตัวอย่างง่ายๆที่แบบเห็นภาพชัดๆนะ เคยเห็นตึกสูงแบบคอนโดสูงๆอ่ะเขาจะให้รถอ่ะวิ่งรอบอาคารสังเกตปะถนนนะเขาจะอยู่รอบอาคาร เพราะว่าตรงนั้นอ่ะเขาสร้างอะไรไม่ได้เขาเลยทำเป็นถนนให้รถวิ่งรอบอาคาร เพราะระยะร่นสำหรับตึกที่เกิน 23 เมตร มันต้องมีระยะร่นจากขอบที่ดิน6 เมตร รถวิ่งสวนกันได้เลยนะ 6 เมตรก็คือกว้างมาก มันมีเหตุผลเพราะว่าถ้าสมมติไฟไหม้ตึกหรือเกิดอะไรที่ตึกอะสามารถเอารถดับเพลิงวิ่งรอบได้ จากข้อมูลที่ปิ้นหามานะ แต่ละเขตแต่ละพื้นที่อาจจะมีข้อมูลที่ไม่เหมือนกัน สมมติบ้านปิ้นติดถนน บ้านปิ้นบ้านทั่วไปเลยนะ ไม่สูง สูงแค่2ชั้น มันจะไปอยู่ที่ว่าถนนนั้นนะกว้างเท่าไหร่ ถ้าสมมติถนนนั้นน่ะกว้างน้อยกว่า 6 เมตร จะร่นจากกลางถนนเข้ามา 3 เมตร วัดจากกลางถนน แต่ถ้าสมมติ 6 เมตรถึงมากกว่า 6 เมตร จะร่นจากแนวเขตที่ดินเข้ามา 3 เมตร ต้องระวังผิดนะ มันจะมีแนวเขตที่ดินกับร่นจากกลางถนน เราร่นจากถนนเสร็จแล้วใช่ปะเรามาดูพื้นที่อีก 3 มุมของเรานะ ที่มันจะติดกับพื้นที่ดินคนอื่น หรือบ้านคนอื่น ถ้าสมมติบ้านปิ้นอะสูงแบบโดยทั่วไป 2 ชั้น คือร่นจากเพื่อนบ้านจากแนวเขตที่ดินของเรา2 เมตร แต่ถ้าสูงเกิน 9 เมตร ต้องร่น 3 เมตร แต่ถ้าสูงเกิน 15 เมตร ต้องร่น 4 เมตร จริงแล้วอะมันจะมีบอกว่าถ้าเป็นกำแพงทึบไม่มีช่องแสง ไม่มีรูหน้าต่าง ไม่มีช่องแสงเข้าเลย สามารถชิดขอบที่ดินได้ 50 เซน แต่ว่าตอนนี้มันต้องให้เพื่อนบ้านคนที่อยู่ติดกับเราที่เราจะไปชิดอะคือเซ็นรับรู้ด้วยว่าเราจะทำกำแพงแบบนี้นะ ไม่มีช่องหน้าต่าง และขอชิดที่ดิน 50 เซน เข้าใจกันไหมเอ่ย ไม่เข้าใจตรงไหนก็คอมเมนต์บอกปินด้านล่างได้นะคะ วันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ปินด้วยนะ ปินไปก่อนนะ บ๊ายบาย